ครับ เด็กๆไม่รู้ว่าเป็นเด็กใจแตกซะแล้วละมั้งครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปิดรูไปแล้วสามครับ เด็กๆทั้งหกตัวนะครับ เหลืออยู่ข้างนอกแค่สามตัวนะครับ โอ้โห แต่ปิดรูดีมากเลย อาการแบบนี้ไม่หนาว ก็มีการคลอดกันเกิดขึ้นแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เข้าไปกวนดีกว่า ทีแรกว่าจะเข้าไปกวนแล้วก็จะเข้าไปเปิดดูนะครับ ไม่กวนดีกว่า เผื่อเป็นเด็กใจแตกคลอดขึ้นมาแล้ววุ่นวายกันใหญ่เลย เอาเลยครับตามสบาย คลอดก็จัดไป ไม่รู้ว่าเป็นลูกแม่เดียวกันหรือเปล่านะเนี่ยพวกนี้น่ะ มาพร้อมกันทั้งหกเจ็ดตัว ตัวหนึ่งตายแล้ว ตัวที่เจ็ด ตัวนี้เหลือหกครับ อุดรูไปแล้วสามครับ นะครับ อุดรูนะครับ หนึ่งสอง รูนั้นแม่งยังไม่ปิดนะครับ สุดยอดจริงๆเลย การปิดรูแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะทำการอะไรกันเอ่ย หกรู แต่มีบ้านอยู่ตั้งเจ็ดแปดหลังนะครับ <laughs> ปิดไปแล้วสองแน่นๆเลยนี่สองคือหลังนี้กับหลังนี้ครับ สองนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ไม่ค่อยออกมา ออกมามีอยู่แค่สามครับ จอมซ่าทั้งสาม สุดยอดจริงๆเลยไอ้พวกใจแตกเอ้ย ไปแล้วครับ นอน จับจริงๆเลยแก